สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รีวิวสไตล์บอลในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเรียวเกตกาโอไกกาซึ่งเป็นสินค้าธรรมดาวางจำหน่ายเมื่อเดือน 9 ปี 2022 ในราคา 6,600 เยนครับ ในส่วนของฝากล่องด้านบนนะครับ จะเป็นตัวกาโอไกกากับภาพ close up แล้วก็มีตัวหนังสือบอกรายละเอียดนะครับ ฝากล่องด้านข้างฝั่งนี้จะเป็นรายละเอียดของกาเรออน Stealth Gao Liner Gao Drill Gao แล้วก็วิธีการฟิวชั่น อีกข้างหนึ่งนะครับ จะเป็นฉากแอคชั่นตอนใช้ Hell and Heaven Dividing Driver Protect Shade Broken Magnum แล้วก็ตอนยืนด้านหลังนะครับ อีก 2 ด้านที่เหลือก็จะเป็นภาพ close up แบบนี้ครับสำหรับการรีวิวแผงนะครับ ผมจะทำการรีวิวแบบคร่าวๆไว้ แล้วก็จะลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับ ในส่วนของคู่มือนะครับ จะมีการบอกวิธีการต่อขั้นพื้นฐาน รายละเอียดของแผงต่างๆ ที่ให้มานะครับ วิธีการต่อก็จะเริ่มจากไกก้าด้านในก็จะเป็นภาพขาวดำนะครับ หน้าหลังสุดก็จะเป็นวิธีการติดสติกเกอร์นั่นเองครับ แผง A นะครับ จะมีทั้งสีส้มกับสีเหลืองใสตรงส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นชิ้นส่วนของพวก Dividing Driver ครับ และสีทองก็จะให้มา 2 เฉดนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นส่วนของกาเรออน แผง B1 ส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นส่วนของ Stealth Gao ทั้งสีแดงแล้วก็ part ใสสีดำนี้นะครับ ส่วนสีน้ำเงินก็จะเป็นของ Liner Gao นั่นเองครับ และแผง B2 ก็จะเหมือนกับ B1 แค่ตรงส่วนนี้ แผง C จะเป็นสีดำนะครับ จะเป็นพวกกระโปรงนะครับ แล้วก็มีหลังฝ่ามือนี่นะครับ แล้วบางส่วนของพวก Stealth Gao แผง D จะเป็นสีดำนะครับ ให้มาทั้งหมด 2 แผงครับ จะเป็นส่วนต่างๆของ Drill Gao แผง E จะเป็นสีขาวให้มา 2 แผงนะครับ จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของกาเรออนครับ และก็ยังมีแผง F นะครับที่จะเป็นชิ้นส่วนของกาเรออน จะเป็นสีขาวครับ แผง G จะให้มาทั้งหมด 2 แผงครับ เป็นสีเทาเข้ม เป็นส่วนของโครงในและข้อต่อครับ และแผง H1 ก็ยังเป็นโครงในมือเปลี่ยนต่างๆนะครับ แผง H2 นะครับจะเป็นผ้าใสสีเขียวครับ แผง I จะเป็นสีดำและเป็นส่วนของ Stealth Gao J ให้มา 2 แผงนะครับ จะเป็นส่วนของล้อ Drill Gao แผง K เป็นส่วนของ Liner Gao ให้มา 2 แผงครับ แผง MH จะเป็นนิ้วมือตอนที่รวมร่างกันเป็นกาโอไกกาครับ สติ๊กเกอร์ที่ให้มาจะให้เป็น 2 แบบครับ ทั้งแบบใสแล้วก็แบบเป็นพลาสติกตรงส่วนนี้นะครับ อีกทั้งยังมีเส้นลวดมาด้วย ชิ้นส่วนที่เป็นเหล็กของ Dividing Driver นะครับ จะเป็นตัวใบตรงส่วนนี้แล้วก็เป็นแท่งเหล็ก 4 อันครับ ก็ยังมีสปริงด้วยครับ และสุดท้ายคือ part ใสตอนใช้ Protect Shade นะครับ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรีวิวแต่ละส่วนกันเลยนะครับ ส่วนแรกจะเป็น Liner Gao นะครับ ตรงหน้าต่างตรงประตูทั้ง 4 จุดนะครับ ตรงส่วนนี้แล้วก็ตรงส่วนนี้จะเป็นพลาสติกสติกเกอร์อีกทั้งหน้าต่างด้านข้าง 2 ฝั่ง ก็จะเป็นพลาสติกสติกเกอร์ที่มีความหนามากกว่าปกตินะครับ ล้อด้านล่างทั้งหมดสามารถหมุนได้นะครับ ต่อมาจะเป็น Drill Gao จะมีการติด realistic หรือสติกเกอร์ที่มีความเงาอย่างสีเงินตรงด้านบนตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ติดตรงนี้ด้วยนะครับ สีเงิน แล้วก็สีส้ม แล้วก็ใกล้ๆกับตีนตะขาบตรงส่วนนี้ครับ และล้อตีนตะขาบตรงนี้สามารถหมุนได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น Stealth Gao ตรง cockpit ตรงส่วนนี้จะเป็น part ใสสีดำนะครับ และจะมีการติด realistic สีเงินตรงส่วนนี้นะครับสองฝั่ง อีกทั้งด้านหลังก็ยังมีการติดสติกเกอร์สีเงินค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงตรงนี้ด้วย และส่วนบนของ Stealth Gao ครับทั้งสองฝั่งตรงนี้สามารถเปิดได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้แบบนี้ ถ้าเราต้องการจะติดกับฐานนะครับ เราจะต้องใช้ชิ้นส่วนนี้เสียบเข้ากับด้านหลังของ Stealth Gao นั่นเองครับ แล้วก็นำไปติดกับฐานอีกทีหนึ่งครับสำหรับการนำ Liner Gao ติดเข้ากับ Stealth Gao นะครับ เราจะใช้ชิ้นส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนนี้เราจะติดเข้ากับ Stealth Gao เข้าแบบนี้ครับ และด้านล่างตรงส่วนนี้นะครับ จะเป็นล็อกพอดีกับ Liner Gao เสียบเข้าไปครับ จะได้แบบนี้ครับสำหรับลำดับสุดท้ายก็จะเป็นตัว Gaigar นะครับ โดยที่ตรงดวงตาสีส้มกับตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนหัวที่เป็นสติกเกอร์สีส้มจะเป็นแบบ realistic ครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงส่วนหัวตรงส่วนนี้ระหว่างคอก็จะเป็น ball joint นะครับ จะสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระไม่ว่าจะตอนก้มตอนเงยนะครับ แล้วก็หมุนไปมาได้นะครับ ส่วนที่เป็นลำตัวนะครับ จะสามารถโยกซ้ายขวาได้ แล้วก็หมุนไปมาได้แบบนี้นะครับ ทั้งยังมีมุมก้มประมาณนี้นะครับ แล้วมุมเงย ปากของกาเลออนตรงนี้อ้ากับหุบได้ ข้อต่อตรงส่วนลำตัวที่ติดกับหัวไหล่ตรงส่วนนี้นะครับ จะสามารถกางออกมาได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องค่อยๆกางออกมา และเมื่อเรากางสุดจะเป็นแบบนี้ครับ โดยตรงนี้จะสามารถทำให้ตรงหัวไหล่เนี่ยกางได้สูงมากขึ้นนะครับ หัวไหล่ยังสามารถหมุนไปมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ สามารถพับได้แบบนี้เลยครับ ทั้งสองข้าง ส่วนต้นแขนตรงส่วนนี้นะครับ จะสามารถหมุนไปมาได้ ตรงข้อศอกนะครับ จะงอได้ขนาดนี้เลยครับ ข้อมือที่มีกรงเล็บส่วนนี้นะครับ จะหมุนไปมาแบบนี้ได้ และตรงมือก็ยังสามารถหมุนไปมาอย่างนี้ได้เช่นกันนะครับ ช่วงวางขากับต้นขาตรงนี้นะครับ จะสามารถหมุนไปมาแบบนี้ได้ แล้วก็กางออกไปได้ขนาดนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะขยับช่วงต้นขาได้มากขึ้นนะครับ เราจะต้องดึงชิ้นส่วนด้านล่างส่วนนี้นะครับ ดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็หมุนขาลงมาครับ ทั้งสองข้างครับ แล้วก็ติดล็อกบิดลงมา แบบนี้นะครับทั้งสองข้างก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าแกนช่วงระหว่างวางขากับต้นขาตรงส่วนนี้ขยับลงมาด้านล่างนะครับเกาะส่วนเอวด้านหลังนะครับตรงส่วนนี้จะสามารถดันขึ้นได้สูงแบบนี้ครับและแต่ละส่วนตรงด้านซ้ายกับด้านขวาก็ยังสามารถหมุนอย่างอิสระได้ด้วยนะครับตรงเข่านะครับจะแบ่งการขยับเป็น2ช่วงนะครับก็คือช่วงด้านบนจะสามารถดันมาข้างหน้าอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ดันไปทางด้านหลังได้แบบนี้ช่วงล่างนะครับดันมาด้านหน้าได้แล้วก็ดันไปด้านหลังได้แบบนี้ครับส่วนสุดท้ายจะเป็นช่วงข้อเท้านะครับตรงส่วนนี้จะเป็นบอลจอยการเคลื่อนไหวจะเป็นอิสระนิดนึงไม่ว่าจะเป็นการหมุนแล้วก็การดันขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็กดลงได้ส่วนที่มีกรงเล็บด้านหน้าหมุนไปมาอย่างนี้ได้นิดนึงนะครับและก็ดันขึ้นได้สูงแบบนี้ เวลากดลงก็จะได้แบบนี้เลยครับรับมือไกก้าที่ให้มาเปลี่ยนจะเป็นลักษณะแบมือนะครับวิธีการเปลี่ยนร่างกลายเป็นกาเรออนนะครับขั้นตอนแรกเราจะดึงตรงส่วนนี้ลงมาอย่างนี้นะครับ หมุนแขนช่วงนี้มาด้านหลังทั้งสองข้างครับกดตรงส่วนหัวส่วนนี้ลงนะครับแล้วค่อยดัน หัวตรงส่วนนี้ลงไปครับ ค่อยๆหมุนหัวกาเรออนมาอย่างนี้นะครับหมุนส่วนแขนกลับมาเหมือนเดิมครับทั้งสองข้างด้านส่วนด้านหลังส่วนนี้เก็บเข้าที่เดิมครับหมุนส่วนลำตัวนะครับ มาลักษณะนี้ครับดันเกาะส่วนเอวส่วนนี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เกาะซ้ายกับเกาะขวาเราจะกางออกข้างนะครับ ทั้งสองข้างแบบนี้ นำหางที่เป็นสีขาวตรงส่วนนี้ออกมานะครับเราจะต้องใช้เล็บค่อยๆสะกิดออกมาแล้วก็หางที่อยู่ด้านในสุดนะครับเอาออกมา กดลงครับแล้วก็จัดสักหน่อยนึงให้เป็นลักษณะนี้หมุนแขนทั้งสองข้างออกมาด้านหน้านะครับแบบนี้ นี่นะครับอีกข้างหนึ่งหมุนช่วงต้นแขนครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับค่อยหมุนออกมาแบบนี้ หมุนส่วนตรงที่เป็นกรงเล็บนะครับเพื่อมาปิดตรงข้อมือ ทั้งสองข้างเลยครับ และก็หมุนตรงข้อมือตรงส่วนนี้นะครับให้มาเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งสองข้างครับนำช่วงขาส่วนนี้นะครับให้มาอยู่ลักษณะที่มันงอในระดับหนึ่งแล้วกดช่วงหน้าแข้งเข้าไปอย่างนี้ครับอีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันเราจะค่อยๆหมุนค่อยๆจัดนะครับแล้วก็กดตรงส่วนนี้เข้าไปแบบนี้ครับนำส่วนนี้ดันขึ้นมาแบบนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการเปลี่ยนร่างเป็นกาเรออน ก่อนที่ผมจะไปทำการฟิวชั่นรวมกันเป็นกาโอไกการ์เดี๋ยวผมจะนำ Drill Gao กับ Stealth Gao มารวมกับ Gaigar ก่อนนะครับ อันดับแรกจะทำการแยกส่วนมาแต่ละข้างนะครับ ต่อมาเราจะดันส่วนที่เป็นปลายเท้าลงมาแบบนี้ครับ แล้วก็นำข้อต่อตรงช่วงนี้ออกมานะครับ แบบนี้ นำไปติดเข้ากับช่วงแขนก่อนที่จะถึงข้อมือตรงส่วนนี้นะครับ ที่มีกรงเล็บ แล้วก็ดันเข้าไปเหมือนเดิมครับ ส่วนอีกข้างก็จะทำเช่นเดียวกันนะครับ ดันปลายเท้าออกมาแบบนี้นำข้อต่อตรงส่วนนี้ออกมาแบบนี้ครับ ไปติดเข้ากับช่วงแขนก่อนที่จะถึงข้อมือที่มีกรงเล็บแบบนี้ครับ ปิดเข้าเหมือนเดิมครับ ต่อมาจะนำ Stealth Gao มาติดกับตัว Gaigar นะครับ อันดับแรกผมจะดึงตรงส่วนนี้หมุนลงมาแบบนี้ครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นด้านหลังตรงส่วนนี้ออกมาแบบนี้ครับนำไปติดเข้ากับ Stealth Gao ตรงจุดนี้ ติดเข้าไปได้อย่างง่ายๆเลยนะครับ ก็จะได้แล้ว และถ้าเราต้องการนำตัว Gaigar ไปติดกับพวก Action Base นะครับ เราจะต้องใช้ชิ้นส่วนตัวนี้ โดยจะติดเข้ากับ ระหว่างวางขาด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องอยู่นำชิ้นส่วนนี้ติดเข้าไปง่ายๆเลยครับ แล้วก็ไปนำติดเข้ากับตัวฐานอีกทีหนึ่งครับ ในที่สุดเราก็จะมาทำการฟิวชั่นรวมกันเป็นกาโอไกการ์แล้วนะครับ โดยจะเริ่มจากตัว Gaigar นะครับ ตรงส่วนของข้อมือช่วงแขนแล้วก็ตรงมือตรงส่วนนี้นะครับ จะทำให้มันแนบสนิทที่สุดนะครับ จะต้องดันส่วนขาส่วนนี้ เข้าไปทั้งสองฝั่งเลยครับ หมุนส่วนหน้าอกไป 180 องศาครับ แบบนี้ก็ดันส่วนที่เป็นเกาะซ้ายขวาขึ้นมานะครับ หมุนเกาะด้านในออกมาทั้งสองข้างเลยครับแล้วก็หมุนลงมาปิดลงเหมือนเดิมครับ ส่วนปลายเท้านะครับ จะต้องหมุนลงมาแบบนี้นะครับสองข้างครับนำ Drill Gao แยกออกจากกันนะครับส่วนปลายเท้าหมุนขึ้นมานะครับ กดตรงปลายหัวสว่านลงมาแบบนี้ครับ ส่วนของล้อตีนตะขาบตรงส่วนนี้ เราจะค่อยๆสไลด์มันออกมานะครับนำชิ้นส่วนตรงนี้นะครับไปหมุนขึ้นมาแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะนำขาของ Gaigar ลงมานะครับ เราจะต้องสังเกตช่วงเข่าตรงส่วนนี้นะครับ จะต้องเข้าล็อกพอดีกับตรงส่วนนี้ของ Drill Gao ในขณะที่เรากำลังนำขา Gaigar ใส่ลงมาของ Drill Gao นะครับ เราสามารถสังเกตได้ง่ายผ่านตรงช่องนี้นะครับ ดูกรงเล็บสีส้มนะครับ เมื่อเรานำขา Gaigar ใส่ลงมาใน Drill Gao ได้แล้วนะครับ อย่าลืมสังเกตตัวล็อกตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ ว่ามันตรงรูกันหรือเปล่า กดตัวล็อกตรงส่วนนี้ลงมานะครับ และค่อยๆสไลด์ตีนตะขาบขึ้นไป ได้แบบนี้แล้วนะครับ Drill Gao อีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็จะดันตรงปลายเท้าขึ้นมาแบบนี้ครับ กดส่วนหัวของปลายสว่านออกมาแบบนี้นะครับ ค่อยๆสไลด์ส่วนที่เป็นล้อตีนตะขาบลงมาครับ ลงมาแบบนี้ หมุนส่วนที่เป็นชิ้นส่วนตรงนี้ขึ้นมานะครับอีกข้างก็นำขาไกก้าใส่ลงไปนะครับให้ลงล็อกตรงส่วนนี้ด้วยกดตัวล็อกด้านหลังส่วนนี้ลงมาครับค่อยๆสไลด์ตีนตะขาบขึ้นมา ต้นขาตรงส่วนนี้นะครับเราจะต้องดึงเกาะขาออกมานะครับแยกออกจากกันนี่นะฮะข้างหนึ่งก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้ครับก่อนที่เราจะนำ Liner Gao ใส่เข้ามานะครับเราจะต้องหมุนช่วงต้นแขนตรงส่วนนี้นะครับ180 องศานะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ดึงชิ้นส่วนส่วนนี้ลงมานะครับพับแขนทั้งสองข้างเข้ามาในลักษณะแบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะใส่ Liner Gao เข้าไปนะครับเราจะต้องสังเกตวงกลมตรงส่วนนี้ทั้งสองข้างด้วยนะครับให้อยู่ด้านล่างนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ กะระยะให้ดีๆนะครับและเราจะดันตัวล็อกส่วนนี้ขึ้นนะครับส่วน Stealth Gao นะครับขั้นตอนแรกเราจะดึงท่อตรงส่วนนี้ออกมานะครับ ข้างหนึ่งก็ต้องดึงออกเหมือนกันครับ พับตรงส่วนนี้เข้าไปทั้งสองชิ้นนะครับตรงส่วนแกนตรงนี้นะครับให้ขึ้นมาแบบนี้อีกข้างก็เช่นกันนะครับหมุนมาแบบนี้ เปิดฝาตรงด้านขวาก่อนนะครับ เปิดออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็พับตรงช่วงนี้ลงมาแบบนี้ครับอีกข้างด้วยนะครับแล้วก็เราจะค่อยๆดันออกนะครับ ให้มาลักษณะแบบนี้ อีกข้างหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ค่อยๆพับออกนะครับ แล้วก็ดันให้มันมาอยู่แบบนี้ครับนำส่วนหัวของกาโอไกก้าค่อยๆหมุนออกมานะครับ ก่อนที่จะนำไปติดกับตัวไกก้านะครับตรงจุดนี้ก็คือช่วงที่ไหล่ของไกก้าจะใส่เข้ามาพอดีนะครับ เราค่อยๆดูล็อกแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะอยู่แบบนี้เลยครับ ดึงส่วนไหล่ที่เป็น Liner Gao นะครับทั้งสองข้างแบบนี้ครับอีกข้างหนึ่งก็ค่อยๆดึงออกมานะครับ แล้วก็ดันขึ้นไป ให้เอียงสักประมาณนี้ครับสำหรับการติดแผงคอนะครับเราจะค่อยๆดันเอาส่วนนี้ขึ้นมานะครับพยายามสังเกตตรงข้อต่อดีๆด้วยนะครับ แล้วจะมีข้อต่อด้านในสุดที่ใช้สำหรับในการหมุนนะครับ นี่นะผมจะใช้ครีมนี้เข้ามาช่วยโดยการ จับตรงส่วนข้างในสุดนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุนเอา ส่วนอีกข้างก็ทำเหมือนเดิมนะครับค่อยๆดันมันขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้ตัวช่วยตรงส่วนนี้นะครับ นี่นะครับด้านในสุด เราจะค่อยๆหมุน จนได้องศาแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเสียบเข้าไปตรงรูข้างๆของปากกาเรออนนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ อันดับต่อมานะครับ Liner Gao เราจะต้องดึงตรงส่วนนี้ออกมานะครับ ใช้ Art Knife ในการช่วยดึงออกมานะครับ ให้มันลงมาแบบนี้นะครับ และเราก็จะสามารถดึงแกนแขนตรงส่วนนี้ออกมาได้ จะได้แบบนี้ครับ อีกข้างหนึ่งก็จะทำเหมือนกันนะครับ เราจะดึงตรงส่วนนี้ออกมา แกนแขนส่วนนี้ออกมานะครับ แล้วก็ปิดตรงปลายส่วนหัว Liner ทั้งสองข้างครับ ส่วนแขนเราจะต้องดึงฝาออกมานะครับ ดึงส่วนที่เป็นตัวล็อกออกมานะครับ ทั้งสองข้างเลยครับ แบบนี้หมุนตรงส่วนนี้ เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันดันส่วนที่เป็นมือออกมา แบบนี้ครับ แล้วก็ปิดตัวล็อกเข้าไปทั้งคู่นะครับ แล้วก็หมุนมืออีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอีกข้างเราจะดึงฝาปิดออกนะครับ ดึงตัวล็อกออกทั้งสองตัวเลยนะครับ หมุนส่วนนี้นะครับ เพื่อดันมือออกมา กดตัวล็อกเข้าที่เดิมครับ หมุนฝ่ามือนะครับ นำแขนข้างขวาเข้าไปติดกับส่วนแขนจาก Liner Gao นะครับ โดยจะใส่เข้ารูตรงส่วนนี้นะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ อีกข้างนะครับ เราก็จะเสียบเข้าไปที่รูนี้นะครับ ดันเข้าไปแบบง่ายๆเลยครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำปากส่วนที่เป็นหัวกาโอไกก้านะครับ มาติดกับส่วนปากของไกก้าก่อน ให้ได้แบบนี้ แล้วเราก็มาค่อยๆจัดตรงส่วนหัวดีๆนะครับ ด้านหลังแล้วก็ เอาด้านหน้า กดลงมาเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรวมร่างเป็นกาโอไกก้านั่นเองครับ หลังจากรวมร่างกันเป็นกาโอไกก้านะครับ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 17 เซนติเมตรครับสำหรับจุดขยับของตัวกาโอไกก้าเพิ่มเติมนะครับ ตรงส่วนนี้เราจะสามารถงอได้ประมาณนี้นะครับ ได้เยอะมากนะครับ นี่นะครับกลางแขนตรงส่วนนี้ได้ เราก็สามารถหมุนอย่างนี้ได้นะครับ การขยับตรงช่วงเข่านะครับ เราจะต้องขยับหมุนแค่ตรงส่วนด้านบนตรงส่วนนี้นะครับ ส่วนของเอวนะครับ กับช่วงต้นขาจะใช้แกนของไกก้านะครับในการขยับ Dividing Driver นะครับ จะมีเหล็กตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับ ทั้ง 4 จุดเลยครับ โดยจะมีลูกเล่นเป็นสปริงนะครับ วิธีการใส่ติดกับกาโอไกก้านะครับ เราจะต้องดันตรงส่วนนี้นะครับ ให้ลงล็อกเข้ากับตรงมือนะครับ นี่นะฮะ ค่อยๆใส่เข้าไปครับ พอมันลงล็อกแล้วมันก็จะอยู่ แบบนี้ครับสำหรับ Broken Magnum นะครับ เราจะมีการใช้ชิ้นส่วนนี้นะครับ ติดเข้าไปแทนที่แขนตรงส่วนนี้ เสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็นำไปติดคู่กับฐานนั่นเองครับ ต่อมานะครับ หลังจากทำ Broken Magnum แล้ว จะเป็น Hell and Heaven ครับ ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ จะถอดแขนอีกข้างหนึ่งออกมานะครับ ดึงมือเดิมออกนะครับ อีกข้างก็เช่นกันครับ นำมือที่เป็นท่า Hell and Heaven มาติดแทนมือเดิมนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้ส่วนของตัวกาโอไกก้านะครับ เราจะทำการหมุนตรงช่วงของ Liner Gao เป็นอย่างนี้ครับ เราค่อยๆพับตรง แผงคอสิงโตส่วนนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ดันแขนเข้ามานะครับนำมือไปติดนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ วิธีการทำ Protect Shade นะครับ เราจะต้องทำมือลักษณะแบบนี้ครับนำชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ มาใส่กับมือ ให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ตัว Protect Shade เนี่ย มันจะมีด้านที่ออกเงานะครับ กับออกด้าน เราจะต้องเอาด้านเงาออกนะครับ เสียบเข้ากับตัวรูส่วนนี้ นำส่วนนี้นะครับ ใส่เข้าไป ก็จะได้แบบนี้แล้วครับ ในส่วนของนิ้วมือนะครับ จะมีจุดขยับต่อนิ้วเนี่ยถึง 3 จุด โดยจะสามารถงอได้นะครับ แล้วก็หมุนอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เป็นบอลจอย เวลาเราจะขยับจะต้องใจเย็นๆมากนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการสรุปกันเลยนะครับ จุดแรกที่เราควรจะต้องระวังนั่นก็คือ ตรงช่วงปากล่างของสิงโตกาเลออนนี้ครับ จะเป็นชิ้นส่วน A36 นี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ติดกาวไว้จะดีมากครับ จุดที่2นะครับ จะเป็นช่วงข้อเท้าทั้งสองข้างเลยครับ ข้างซ้ายจะเป็นช่วงตรงนี้ต่อกับตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างขวาก็จะเป็นส่วนนี้ติดกับส่วนนี้นะครับ จุดที่3นะครับ จะเป็นช่วงที่เราจะต้องนำหัวของกาโอไกก้าครอบลงในไกก้านะครับ ตรงส่วนนี้จะต้องตัดลวดที่เขาให้มาพอดีนะครับ และจุดสุดท้ายนะครับ จะเป็นช่วงที่เราจะต้องนำแผงคอสิงโตกาเลออนตรงส่วนนี้เข้ามา นั่นก็คือชิ้นส่วนตรงช่วงที่เป็น D9 ตรงนี้ทั้งสองข้างนะครับ สำหรับการแยกร่างรวมร่างกลายเป็นกาโอไกก้านะครับ ถือว่าทำออกมาได้ตรงตามอนิเมะมากเลย แต่ว่าก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่เราจะขยับอะไรจะต้องระวังตลอดนะครับ พลาสติกสติกเกอร์ที่จะต้องติดส่วนต่างๆของ Liner Gao เนี่ยถือว่าเป็นความแปลกใหม่มากๆเลยสำหรับผมสำหรับความคิดเห็นของผมนะครับ ถ้าใครเป็นคนที่ชอบกาโอไกก้าผมแนะนำมากๆเลยครับสำหรับตัวนี้ไม่ว่าจะลูกเล่น การแยกสี แล้วก็รายละเอียดของสติกเกอร์ต่างๆ ถือว่าทำออกมาได้ดีมากคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่าย และถ้าใครชอบสไตล์การรีวิวผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ